เอ็งไม่ต้องไปถามเรื่องเหตุเรื่องผลหรอก ไม่มีวิทยาศาสตร์ ไสยศาสตร์ล้วนๆ มึงเชื่อเขา
10 9 8 มึงทำอะไรพี่กูไม่ได้หรอก 7 ไปไม่พอ มึงยังจะไปแดกไส้คนเหรอ แน่จริงมึงมาแดกไส้ลูกพี่กูสิ มาสิไอ้เสือ
ขี้ออง เบาได้เบาเลยไอ้สัตว์ แพร่มเหี้ยนั่นน่ะ
ญาติตี้ล่วงลับไปแล้วก็ขอแบ่งปั๋นหื้อญาติตี้ได้ล่วงลับไปเน่อ ถ้าได้แล้วก็จะตานไปหาแห
หนึ่ง สอง สาม แห่ด้วยกัน แห่ด้วยกัน
เกิดเป็นพระ ส่วนเขาอะ เจ้ากรรมนายเวรมาเกิดเป็นมาร มันมาเกิดเป็นหมอผี และเรื่องใหญ่ก็คือมันอะสร้างบาปสร้างกรรมไว้กับวิญญาณต่างๆ
อีกระสือ
จริง พี่ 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 หลวงพี่ หลวงพี่อะไร